ครั้งนี้แค่ที่สนามบาส
ไอ้ชายจ๋าไอ้ชาย
ก็เปลี่ยนบรรยากาศหน่อย
เอ้ยดีซ้ำหนึ่ง
ตั้งโทรศัพท์ดีๆนะ
ดูผมหน่อยไหม
โอ้แล้วเตาสามนั้นมีโคตรเยอะ
เปิ้ลมันเสียง
ยอมรับเลยว่านี่ถ่ายที่สนามบาส
เลยดูดิ
นิวเอาไป
ดูเลย ยอมรับ
ช่วยดูด้วย
วางตั้งโทรศัพท์ไปหันข้างหลังเหมือนเดิม
พอแล้วเตาสามนัดโคตร
เออใครได้ยินเสียงดอกบาสบ้าง
ด้านหลังอะด้านหลัง
เอ้ยดูดิ
ใครได้ยินเสียง
ตู้อะ
หัวเตาหิมะไม่มีเลยอ่ะโอ้ยแย่แย่แย่โอ้โหดวงอาทิตย์มาโคตรเยอะ
ดอกบาสบ้าง
ผีชาลีมันจะวาร์ปรูปได้นะ
เกมแหลกเหรอ
จะเอาไหม
เนี่ยตู้ขวาเนี่ยไม่เห็นหรอ
แอดีเดอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ขากูสั่น ทำไม
นี่ไงวอนัทช่วยชีวิตเราไว้
ทำไมไม่เปิดตู้อ่ะ
ตู้ไหนอ่ะ
เนี่ยตู้ทางซ้ายเนี่ย
โอ้ยเกมอย่าแหลกเลยขอร้อง
โอ้โหเยอะเยอะเกิน
ไอ้ที่มันกระพริบอ่ะ
ออกไปเลยใช่ไหม
เรื่อย
เห็นรูปนี้ใช่ไหมเนี่ยไอ้รูปนั้นน่ะที่มันติดอยู่บนผนัง
โอ้ย
ไหน
รูปผีชาลีมันจะวาร์ปจากรูปหนึ่งไปยังอีกรูปหนึ่งมีทั้งหมด8 รูปนะรูป
นี่อะไรวะ
คุณหัวลันเตา
ผีชาลี มาแล้ว
ขอมาดิครับ ไอ้ซอมบี้โง่
ตั้งอยู่ตรงไหนอ่ะ
นะ
ตั้งอยู่ตรงไหน
ก็ชั้นนี้ก็มี 2รูป
เนี่ยดวงอาทิตย์มันมารัวๆเลยดูดิ
ด้านล่างก็ 2รูปด้านบนอีก4รูป
ไปแล้วเหรอ
วอนัท
ถ้าจะบอกตำแหน่งนี้ก็บอกไม่ถูก
ช่วยกูไว้ มึงช่วยกูหน่อย
กันนะ
ไอ้วอนัท
ไล่ดูเอาเองแล้วกันนะ
โอ้
ออกไปเลี้ยวขวานี่
รับปภก็รับปภ
เอ๊ะเป็นเรายังไม่เข้าไม่ใช่ตรงนี้ไม่ต้องนี้ไม่ต้องนี้ ขวา
รวมประตูล่องหน
กลาง
ไอ
โอ้วอนัทกว่ามันจะมา
เราหลงแมปแล้วเนี่ย
ประตูลงล่าง
เสียงอะไรเมื่อกี้
ขอลงล่างแล้วกัน
ฟ้าผ่า
วางนี่
เสียงประตู
เออ
ตู้ขวาด้วยที่มันกระพริบอยู่อ่ะ เนี่ยซ้าย
ดูผม โอ
หมุนลูกโลก้ไม่ได้หรอ
คุณวอนัทช่วยชีวิตให้หนูหน่อย
คุณดูผมเล่นไอ
มันแค่เขียนเป็นเรื่องราวเก็บไว้ในหนังสือของตัวเองเฉยๆไม่มีอะไรมาก
เป็นเพื่อน
ห้องไหนต่อ
ไงก็ไม่กลัวด่านนี้ว่ามันระดับง่าย
ซ้ายมีของ มีต้องเก็บไม้กวาดเลย
วันหลังจะลองใช้
ไป
DU Recorder
มันต้องหา
วอนัทเอ๋ย
อัดเกมนี้หน่อยนะ
ไปไหนต่อ
ถ้ามันยังไม่มาเราก็ไปข้างล่าง
Run.
เก็บตังค์เยอะๆจะได้ไปซื้อของเราได้เยอะๆ
ก็มาดิ
แล้วเราต้องออก
โอ้ยแย่จังเลยไม่มีเหรียญตังค์มา
เดี๋ยวนะ หน้าใกล้ๆบันไดอ่ะ
ถ้ามันมาทางนี้อ่ะ
มาออกกันเปิดได้
ฮะตามหลังเขาเห็นเงาเหรอไม่มี
ไง
ตรงไหน
เอ้ยมีเสียงอยู่เหรอ
อันนี้ไปหรือยังขอโทษ
โอ้ยกองหยุดสั่นดี
ถ้าเปิดเสียงอะ
โอเค มันน่าจะไปแล้วออกไปเลี้ยวขวาออกไป
กูจะบอกแล้วให้กู cast เกมที่สแตนกีฬาสีไงมันมีเสียงรบกวนอ่ะ
ทางไหนเนี่ย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ทางดีๆเข้าก่อนดีกว่า
เมื่อกี้มีไอ้ทั้งสองดวงอ่ะเก็บเหรอ
เอาพัตเตอร์
ไม่เหลืออาอยู่
แล้วก็รอ
ดูให้ด้วยเนี่ย เฮ้ยเหรียญทอง
โอเคมันไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ คุยของต่อ
จัดเต็ม มา
อีก2ถุง
เยอะ
ไอมัน
อะไรหวานเหรอน้ำแดง อ๋ออะไรเหรอ อุ้ย เออสีมันดูจืดๆไปนะ
เก็บถุงไม่ถ้วนชาลีก่อน
นี่อีกถุงเดียวอีกถุงเดียวนี่
น้ำแดง งั้นเอาน้ำหวานมาให้กูดื่มก่อน
เอาถุงเขาเก็บกี่อันอ๋อ 8 อันอยู่เหรอ
เออถ้าเราเก็บถุงพอเก็บชาลีรวม
ฝนตกเหรอ เฮ้ยรอมาลงมาดีกว่า
ไหนอ่ะ
กล่องไม้
เฮ้ยมันจะตายแล้วพี่
มันน่าจะอยู่ตรงนี้นะ
มีแล้วมันเคยมีอยู่นะ
ลงมาหา
อะไรช่วย
ชอบ
ผมดิ
ด้วยเหรอเพื่อนช่วยด้วย
มันเคยมีอยู่นะ
นี่
จะบอกให้มันเคยมีนะกล่อง
ตอนไหนแล้ว
มา
พออย่าเพิ่งเล่นเลย
เสียวอ่ะ
เฮ้ยมี
ไม่เสียว อยู่ใกล้ไปใกล้ไป เอ้า
ยังเข้าไม่ได้ต้องมีกุญแจ บนท่อด้านบนอ่ะ
โอ
เฮ้ยยัง้ไม่เล่นดีกว่าว่ะปิดคลิปก่อนดีกว่า
พอดีโทรศัพท์ผมติดไวรัส
เคย ว่า
วิ่ง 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 วิ่ง
เอาหมดง่ายไหม
เฮ้ย ใครมาวะ
โหลดแอป Shopee วันนี้
ขออนุญาตปิดเลยนะ เฮ้ย